วันนี้นะครับ Wee Dubai Channel นะครับ วันนี้จะพามาเก็บใบต้นทารากอนนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บใบต้นทารากอนกันเลยดีกว่า เพราะว่าวันนี้เราจะพามาดูใบทารากอนนะครับ ว่าใบทารากอนเนี่ยเป็นยังไง เรามาเก็บใบทารากอนกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเราก็เก็บ ทารากอนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ watercress เพิ่มแล้วก็ โรสแมรี่นะครับ เพื่อที่จะทำให้อาหารของเราเนี่ย หรือว่าไก่กับเนื้อของเราเนี่ย มีรสชาติที่อร่อยขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำผัดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บผักกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับผักของเรา พร้อมกับตะกร้าที่เราเอามาเก็บผักนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บผัก watercress ไปดีกว่าครับ watercress ก็ปักขึ้นนะครับสำหรับใครที่ อยากปลูก watercress หรือว่าหา watercress หรือว่าเราไปกินร้านอาหารสลัดนะครับ แล้วก็ กินสลัดเสร็จปุ๊บแล้วก็ เก็บยอดมันไว้นะครับ เรากินใบแล้วก็เก็บยอดมันไว้นะครับ ก็เอา ยอดมันเนี่ยมาปักนะครับ มันก็สามารถขึ้นได้ง่าย นี่อันนี้ครับเป็นพุ่มใหญ่เลยนะครับ เราก็ปลูกรวมกันไปเลย ตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราหาโรสแมรี่กันนะครับเพราะรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะฮะเนี่ย เดี๋ยวเราว่าเราตัดโรสแมรี่ดีกว่าครับ อันนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยงามนะครับ พยายาม อุ้ยร่วงเลยอะ จะเก็บก่อน นี่นะครับ เราก็ได้โรสแมรี่มาแล้วนะครับ เอาเพิ่มอีกหน่อย ตอนนี้นะครับเราก็ได้ครบแล้วนะครับ ทั้ง3อย่างนะครับที่เรา จะเอาไปทำผัดกันนะครับ เดี๋ยวเรา เอาไปทำผัดไก่ กันดีกว่าครับ วัตถุดิบของเราไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อวัตถุดิบกันเลยดีกว่าครับ แล้วก็ อันนี้รถเราก็เตรียมรอไว้แล้วนะครับ นี่เวปป้านะครับ เดี๋ยวเรานั่งเวปป้าไปซื้อของกันครับ ได้ไข่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อวัตถุดิบเพิ่มเติมนะครับ คือเราจะไปซื้อซอส ไปซื้ออุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็ไปซื้อของมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หัวฟูไปเลยนะครับ นี่ได้ของมาครบแล้วนะครับ ส่วนขนมปังก็ เป็นมื้อก่อนนอนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทำกันเลยดีกว่าครับ ว่าเมนูของเราเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงครับ อุปกรณ์บอกเลยว่าพร้อมมากนี่ ไปทำกันเลยดีกว่า ตอนนี้อาหารของเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ วันนี้เราจะทำมีสถานที่พิเศษนะครับ คือเราจะมาทำริมน้ำนะครับนี่ อุปกรณ์ของเราพร้อมพร้อมกับเชฟ แขกรับเชิญพิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยก่อนว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็มีไก่นะครับ แล้วก็เตรียม มีดนะครับว่าจะเกือบโดนหน้าแล้วนะ มีมีดแล้วก็มีเขียงนะครับ แล้วก็เตาปิกนิก แล้วก็มีผักที่เราไปตัดมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มี ซอสนะครับ แล้วก็มีแม็กกี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นไก่กันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่เราเตรียมเตาแล้วนะครับ เราก็เอาไก่ลงไปผัดเลยนะครับ อันนี้บอกเลยว่า มันก็ไม่ค่อยร้อนนิดนึงนะ เพราะว่าเราทำกันกลางแจ้งนะครับ นี่ ลมมันก็ค่อนข้างแรงนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะสุกให้เราหรือเปล่า หรือว่าต้องยกเตาแก๊สปิกนิกมา วัตถุดิบของเราพร้อมมากนี่ เริ่มสุกแล้วนะครับกลิ่นหอมไหมครับ
ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่ง
<coughs> เราก็ผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ เริ่มมีความร้อนขึ้นมาจากเตาแล้วนะครับ เพราะว่าเราคิดว่ามันจะไม่ร้อนแล้วเนี่ย เพราะมันคือเตาปิ้งย่าง คือการทำอาหารริมน้ำนี่บอกเลยว่าโคตรดีอ่ะ ดูดิ โอ้โห นี่กรุงเทพไหมเนี่ย เราไม่อยู่ต่างจังหวัดนะ อุปกรณ์ในการผัดนะครับ เราก็ใช้เป็นช้อนไม้นะครับ เพื่อแบบรักธรรมชาติ เริ่มมีความสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้มันสุกมากกว่านี้ เดี๋ยวเราจะใส่ซอสลงไปปรุงรสนะครับ
แต่ว่าคนทำกับคนถ่ายมีความทุกข์
<laughs> ทำไมวะ
เพราะไม่สุกสักที
เพราะว่ามันไม่ร้อนใช่ไหม
ใช่
ลมมันแรงอะเนาะ คือเราเน้นบรรยากาศไม่เน้นสุกแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเราไปทำหลังไมค์ดีกว่า เตาแก๊สปิกนิกเลย เฮ้ย แต่มันก็เริ่มสุกแล้วนะ
เนื้อมันแช่เย็นมามันสุกยาก
เออ มันแข็งมาเนาะ
ใช่ใช่ คำถามประจำวันนี้ครับผม
ครับ
ทำไมเราไม่เอาเก้าอี้มา
นั่นน่ะสิ แล้วเราก็นั่งยองๆทำ แล้วมันก็สุกช้าด้วย เริ่มเมื่อยละ บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบนะครับ เหมือนอยู่กลางป่า คุณคิดว่าจะอร่อยไหมครับ เมนูวันนี้
อร่อยที่ผมทำ
เชฟเขารับประกันแล้วว่าอร่อย
กินเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันอีกที
ก็คือว่างานลุ้นนะครับ
ใช่ครับ ไม่ครับผมไม่มีน้ำมันครับผม
นี่นะครับ คือหน้าตาอาหารที่เราทำนะครับ นี่มีการให้ลุ้นด้วยนะ บอกเลยว่าน่ากินนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่เราไปทำมาตอนเย็นนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ยันมืดเลยนะครับ นี่เราก็ได้มาเป็นอาหารของเราแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ที่แบบว่าใครที่แบบเบื่อทำกับข้าวในครัวแล้วนะครับ ก็ลองหามุม อื่นทำอาหารดูนะครับ ว่า มีมุมไหนของบ้านเราเนี่ยที่เหมาะกับการทำอาหารนะครับ เพราะว่าการที่เราเปลี่ยนที่ทำอาหารมันก็เหมือนกับว่าการที่เรา ได้ออกไปข้างนอกอะนะครับ ก็วันนี้นะครับ อาหารของเราก็ชื่อเมนูว่าผัดไข่ใส่ใบทารากอนนะครับ ก็ไปหามาปลูกกันได้นะครับ ต้นนี้ก็ปลูกง่ายนะครับ วันนี้ช่อง Wee Dubai ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอตัวไปกินอาหารก่อนนะครับ